สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมได้มีโอกาสพบกับปราชญ์ชาวบ้านเล่าเรื่องชาวบ้านให้ท่านฟังกันเรื่องพระนอนนะครับ ตามที่ท่านได้เจอเจอมานะครับเชิญติดตามรับฟังครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนเรศหอมหวลนะครับเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนที่นี่แล้วก็ศึกษาเรื่องของประวัติจากชุมชนเชิงตำนานเชิงเรื่องเล่านะครับเพราะงั้นก็มีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากพยูนเกี่ยวข้องกับพัทลุงเราที่ที่เราสืบค้นโดยเรื่องเล่าของชาวบ้านนะครับ ส่วนว่าวัดรัตนารามเนี่ย เดิมที ก่อนเป็นเขตการปกครองมาเป็นอำเภอทักษิณน่ะ มันจะมีวัดที่รัตนารามนี้ตั้งอยู่ที่ ที่โรงเรียนอนุบาลปัจจุบันแต่ตรงนี้เนื่องจากว่าหน่วยงานราชการเข้ามาเช่นว่า สาสุข สุขศาลาช่วงนั้นสุขศาลา สถานีตำรวจเข้ามา ก็เลย ก็เลยย้ายตรงนั้นเดิมทีตรงนี้สถานที่ที่ข้างวัดนี่จะเป็นก็เรียกว่าที่ว่าการศาลอำเภอปากพยูน เพราะงั้นในส่วนของที่ว่าการศาลอำเภอปากพยูนเนี่ยมันจะมี มันจะมีรูปทรงลักษณะเมื่อก่อนนั้น ตามที่สืบค้นจะมีอยู่สองลักษณะที่ที่ที่พบเห็นตอนนี้ก็คือที่ปากพยูนที่ว่าการศาลอำเภอที่รูปทรงคุณลักษณะคุณสมบัติที่มีแบบนี้ก็ที่อัมพวาอีกที่หนึ่งที่ที่ยังคงรูปลักษณ์ตอนตอนนี้ก็ ที่ว่าการศาลอำเภอก็เป็นที่ตั้งของเทศบาลตำบลปากพยูนส่วนว่า วัดรัตนารามเมื่อหน่วยงานเข้ามาต่างๆเราก็ ย้ายวัดมาอยู่ที่ปัจจุบันตรงนี้ ซึ่งหลักฐานตัวหนึ่งที่บ่งชี้ก็คือ บ่อหมาแปะคำว่าบ่อหมาแปะเดิมทีมันเป็นบ่อที่เป็นบ่อน้ำจืดแห่งเดียวที่มีแหล่งน้ำจืดที่ คนจีนหรือคนที่เข้ามาค้าขายเนี่ยจะแวะตักน้ำจืดไปเป็นเป็นเสบียงไปไปไปที่ปากพนัง ไปเวลากลับก็เอาน้ำจืดตรงนี้เพราะงั้นแล้วก็ที่ชื่อว่าบ่อหมาแปะก็หมายถึงว่า ที่ตักน้ำที่ตักน้ำในบ่อนะ ถังถังตักน้ำนะพอคนจีนหรือว่าคนที่มาเยือนนะตั้งเอา เอาเอาเอาถังนี้อ่ะที่ตักน้ำเนี่ยไว้ที่บ่อทีนี้คนมุสลิมที่อยู่ในบริเวณละแวกนี้ ปากพยูนเนี่ยเขามาถึงเห็นเห็นก็ก็ถามกันซึ่งเป็นภาษามาเลว่าตีหมาตีหมาตีหมาก็คือที่ตักน้ำเขาก็ถามว่าหมาใครหมาใครคนที่เห็นรอบแรกก็บอกว่าเอาหมาของแปะเป็นที่มาของบ่อหมาแปะ
ครับ
แล้วก็วัดนี้ชื่อทวนชื่อวัดชื่อหนึ่งก็คือวัดบ่อหมาแปะ จากนั้นมาเมื่อหน่วยงานเข้ามา ต่างๆก็ย้ายวัดจากที่อยู่ ที่แรกมาอยู่ที่นี่ที่ปัจจุบันนี้ วัดรัตนารามซึ่งตามประวัติเรื่องเล่าที่ก่อนจะมาสร้างตรงนี้ด้วยจากว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันต้องใช้ไม้เป็นอุปกรณ์หลักในการสร้างเพราะงั้น ทาง ทางคณะสงฆ์คณะคณะจัดการที่จะย้ายวัดมาเนี่ยก็ไปตัดไม้จากข้างบน ข้างเหนือเขาเรียกข้างเหนือเช่นที่บางแก้ว ซึ่งไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ที่บางแก้วที่โคกยานนาง ที่โคกยางนางนั้นเป็นสำนักสงฆ์ของปากพยูนเดิมทีคนที่ไปตัดตัดไม้พอเดือนสิบสองเนี่ยเขาก็เอาไม้ล่องมาขึ้นที่นี่ทำเป็นวัดตรงนี้เพราะงั้นวัดรัตนาราม กับวัด รัตนาวรารามของบางแก้วก็มีส่วนสัมพันธ์กันอยู่ระดับหนึ่งที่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 เกี่ยวโยงกันเพราะว่าเดิมทีตรงนั้นเป็นที่ตั้งสำนักสงฆ์ที่คนที่ไปตัดไม้และพระที่ไปควบคุมการตัดไม้เขาตั้งสำนักสงฆ์ไว้ ทีนี้ พอย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ซึ่ง ประวัติจริงๆก็คือส่วนหนึ่งที่คนเล่ากันมาก็คือพ่อท่านวัน พ่อท่านวันซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ของปากพยูนที่ผู้คนนับถือกันมากแล้วก็ท่านเป็นพระสายสายวาจาสิทธิ์สายร้อนทักทายอะไรต่างๆนี่มักจะเป็นไปตามที่ทักทายแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์อย่างหนึ่งก็คือที่คงอยู่ณปัจจุบันก็คือมีต้นไม้ก็เรียกว่าต้นต้นหมูต้นเหลาโอนต้นเหลาโอนหรือต้นลิบง ต้นลิบงหรือต้นเหลาโอนที่ลิบงนี่ก็เป็นภาษาภาษามาเล หรือต้นเหลาโอนมันมีกลุ่มต้นไม้อยู่แล้วทีนี้ท่านก็สั่งว่าไม้ตรงนี้ห้ามใครตัดไม่ใช่สอย ถ้าจะใช้ต้องขออนุญาตแกแกก่อน ก็เลยมีคนที่ทำเรื่องของพงฟางเอาตัดไม้เหลาโอนเนี่ยไปตัดเสาทำพงฟาง ท้ายที่สุด มันเกิดอาเพศเกิดอะไรต่างๆซึ่งคนที่เอาไปเนี่ยต้องเอากลับมาคืนตรงนี้แล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่เราเรียกว่าไม้ต้องห้าม ที่ที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในในอนาคตที่ว่าความเป็นมาของไม้ต้องห้ามแล้วก็ย้ายบ่อหมาแปะ ที่อยู่ ในอดีตเนี่ยก็มามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ที่เอาตรงนี้เมื่อก่อนเขาเรียกอ่าวมายา คำว่าอ่าวมายาก็จะเป็นที่ขึ้น ปุ๋ยขึ้นขี้ข้างคาวต่างๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเอามาตรงนี้ตรงนี้ก็เรียกว่าอ่าวมายาซึ่งในอ่าวมายาตรงนี้มันสืบค้นต่อไปก็พบเจอว่า เลยจากอ่าวมายาไป ทางไปต้าเตียนนะมันจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งก็เรียกว่า วัดตาเลียบ ซึ่งปัจจุบันนี้หาร่องรอยหลักฐานไม่เจอแต่ในวัดตาเลียบเนี่ย ตั้งก่อนที่วัดรัตนารามตั้งไว้ทีนี้หลักฐานตัวหนึ่งที่สืบค้นกันมาเนี่ยส่วนของวัดตาเลียบก็คือ ประเพณีการตีกลองเวลาแห่พระ เสียงลงจังหวะกลองเนี่ยมันจะต่างกันซึ่งสืบทอดตอนนี้มีวัดดอนประดูวัด ต้าเหลยวัด วัดหัวเตยจะ เวลาเวลาเวลาตีกลองลูกล่อยุกยนลูกชนต่างๆนี่มันจะต่างกับฝั่งของขวาละมีฝั่งของเกาะหมากอันนี้ตรงนี้ตรงหนึ่งคนที่เข้าใจศิลปะตรงนี้จะชี้บอกว่าเอาเรื่องนี้ลักษณะอย่างนี้มาจากอดีตของวัดตาเลียบเพราะงั้นณปัจจุบันนี้ในส่วนของ บ่อหมาเปะที่เรามาจำลองไว้ซึ่งตรงนี้บ่อตรงนี้น้ำไม่ชืดเหมือนเหมือนบ่อที่แรกบ่อเดิมก็ยังมีอยู่ครับตอนนี้ก็แต่ว่าเนื่องจากว่าการใช้น้ำ บริโภคนะปกติจะใช้น้ำบริโภคเป็นหลักบ่อลูกนั้นนะเพราะงั้นใน ในส่วนของปากพยูนมันจะมีเรื่องของบ่อน้ำเป็นหลัก คือทุกท่าแล้วก็มีท่าเรือมีท่าเรือมีบ่อน้ำ ในทีนี้การคมนาคมเริ่มเปลี่ยนก็คือช่วงที่ตัดถนนลาดยางสายปากพยูนหันเตา การคมนาคมทางท่าก็เลยลดบทบาทลงเดิมที่จะมีท่ามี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 บ่อแปะหมี บ่อวัดสอบ่อ บ่อกำนัน เยอะบ่อเยอะมากและก็ยังมีร่องรอยของบ่ออยู่ณวันนี้อยู่ด้วยเพราะงั้นก็คือในส่วนปากพยูนในการสืบสืบค้นประวัติศาสตร์มันจะเป็นเมืองสามเมืองในอดีตที่ถูกเปลี่ยนชื่อ คือเดิมทีพัทลุงเราเนี่ยจะมีอำเภอกลาง อำเภอทักษิณ อำเภออุดร และทีนี้จากการสืบค้นในราชกิจจาเนี่ยพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อสามอำเภอให้สอดคล้องกับชื่อที่ชาวบ้านเรียกเช่นว่าเปลี่ยนอำเภอทักษิณมาเป็นอำเภอปากพยูน เปลี่ยนอำเภอ อุดรเป็นอำเภอปากประก่อนจะมาเป็นควนขนุน แล้วก็เปลี่ยนอำเภอเบี้ยซัดเป็นอำเภอปากพนังซึ่งเมื่อก่อนการคมนาคมนี่จะล่องเรือข้าวสารก็บอกว่าสินค้าที่ดีที่สุดเออเออข้าวสารที่ดีที่สุดก็คือข้าวสารลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพราะว่าธาตุอาหารอะไรต่างๆมีความอุดมสมบูรณ์เพราะงั้นทรัพยากรตัวนี้ก็น่าสืบค้นตัวหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้จากพื้นที่นาที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นยุทธปัจจัยในการซื้อขายต่างๆมาเปลี่ยนเป็นเรื่องของนาปาล์มนานากุ้งและก็สวนยางอันนี้ก็ ก็วิวัฒนาการไปตามตามตามยุคสมัยแต่ที่ให้เห็นว่าปากพยูนเนี่ย เป็นอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งซึ่งปกครองสิบแปดตำบล ตำบลควนเนียงตำตำบลรัตภูมิ แล้วก็ตำบลหนองจีนที่อยู่โคกทรายปัจจุบันแล้วก็ตำบล เกาะใหญ่สงขลาเกาะใหญ่สงขลาก็อดีตก็เป็นเป็นพื้นที่ของปากพยูนแล้วก็ สินค้าที่สำคัญที่สุดก็คือนกนางแอ่นซึ่งซึ่งนกนางแอ่นนี้โอ้เขาบอกว่าถ้าตามถ้าตามเอกสารเนี่ยพระเจ้ากรุงจีน เอ่อส่ง ส่งทหารส่งข้าราชบริพารมาเพื่อที่จะมา เก็บเกี่ยวมาซื้อรังนกจากนี้ไปเมื่อก่อนเพราะงั้นรังนกปากพยูนเป็นที่เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของ คุณนำประโยชน์ในการในการดื่มกิน มันจะเกี่ยวโยงกันหลายๆเรื่องวันนี้จะคุยแบบคร่าวๆให้ฟังว่าเออ
ครับ ครับ
มันมีวิวัฒนาการมันมีที่มาที่ไปเพราะงั้นหลังจากที่เป็นการปกครองอำเภอเกาะใหญ่ก็ไปขึ้นกับอำเภอเกาะใหญ่
ครับ
รัตภูมิก็แยกแยกอำเภอไปแล้วก็ ป่าบอน ตะโหมดเขาใหญ่สนบางแก้วก็แยกไปปากพยูนปัจจุบันก็เหลืออยู่แค่เจ็ด หกหกหมู่บ้านเจ็ดเทศบาลเพราะว่าเทศบาลปากพยูนนี่มี ตำบลปากพยูนนี่มีสองเทศบาลคือเทศบาลตำบลปากพยูนกับเทศบาลอ่าวพยูนอันนี้ลักษณะการปกครองซึ่งเดิมทีคนในอดีตเนี่ย เขา มี มีเรื่องของเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องอย่างนี้อยากจะถ่ายทอดว่าเออเรื่องเล่าอย่างลักษณะอย่างนี้เกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์นี่อยากให้คนรุ่นหลังได้สืบค้นแล้วก็มาเชื่อมต่อกันในในอนาคตนะครับ
ครับโอกาสหน้านะครับเราจะลงไปตามสถานที่ต่างๆที่ท่านพูดถึงกันนะครับเราก็จะไปทำคลิปต่อๆท่านติดตามกันแล้วกันก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เผื่อ ครับ ครับ ครับครับครับ